อันนี้ดูติดเพราะว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมเป็นเหล็ก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อันนี้พ่อกันเนี่ยสแตนเลสเนี่ยแม่เหล็กดูไม่ติด
ไม่ติดใช่ครับแต่ถ้าไปตลาดที่ไหนถ้าเราไม่ได้ติดแม่เหล็กไป
แล้วก็ไม่ขึ้นสนิม ครับ ครับ
เราดูที่สนิมครับ
อันนี้เขามีสนิมเนาะ
ใช่ไหมฮะมีสนิมเกิด
ใช่
สแตนเลสไม่มีครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ ประมาณนั้น
ว้าว
ครับ
โหนี่ได้ความรู้จริงๆเลยอะ
ครับ
สุดๆเลยอะดีจัง นี่ไงก็มีหน้าเกี้ยวนี่ไง
ใช่ครับมีหน้าเกี้ยวเหมือนกัน
อ๋อแต่คนละศิลป์
คนละศิลป์กันครับคนละศิลป์กันครับอีกอันหนึ่งครับ
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ ครับพี่แจ้นะครับ
อันนี้ก็ได้อ๋อได้ครับ ครับอ่า
นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพสตูให้ดูนะครับว่า
ครับ
ความแตกต่าง โหแทบไม่ค่อยต่างอ่ะ อ๋อ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ช่างลาย หลวงพ่อเดิมกับพ่อกันเนี่ยครับเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน นะครับ
คล้ายมากนะ
พอพ่อเดิมท่านไม่อยู่แล้ว
ครับ
ช่างคนนี้ก็มีตอกให้พ่อกันเหมือนกันครับ นะฮะ
คล้ายมากแต่ต่างอักขระเลขยันต์
เลขยันต์ครับนะครับ
ครับ ต่าง
ประมาณนั้น
ตรงเลขยันต์ครับ
ครับ
แล้วก็มีสนิมกับไม่มีสนิมครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่างพญานาคของพ่อเดิมจะอ้วนๆกว่า
ใช่ใช่ครับศิลปะจะห่างกันไม่เยอะครับ
จะอ้วนๆกว่านะครับของพ่อกันจะ
ต้อง ครับต้องเทียบกัน
ผอมกว่า